ครับคุณเอ๊ะภาพิมลเป็นยังไงบ้างครับเชิญครับ
ค่ะในช่วงนี้นะคะทางด้านตัวแทนของเจ้าของบ้านที่ได้รับความเสียหายจากกรณีที่เจ้าของที่ดินถมที่ดินขึ้นมาสูงนะคะจนไปบดบังเรื่องของหลังคาบ้านเรื่องของตัวบ้านค่ะทางด้านเจ้าของบ้านเองก็พาผู้สื่อข่าวมาดูในเรื่องของโครงสร้างของบ้านนะคะที่ระบุว่ามันได้รับความเสียหายจริงๆจากกรณีที่เจ้าของที่ดินข้างเคียงถมที่ดินจนทำให้โครงสร้างบ้านแบบนี้ค่ะมันมีลักษณะรอยร้าวแล้วก็หวั่นว่ามันจะเกิดการทรุดตัวลงมาด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะเชิญทางด้านคุณพี่เจ้าของบ้านค่ะมาพูดคุยอย่างรอยตรงนี้ค่ะเสียหายมานานหรือยังคะ
ประมาณปี หกหนึ่ง ครับ
ค่ะ
ครับผมก็เกิดจากที่เขาถมที่ถมดิน แล้วขุดดินข้างล่างของเราออกไปโดยที่รากฐานของเราเนี่ยโดนเอาออกไป แล้วเขาไม่ใส่เข้ามาให้
ค่ะ
ทำให้กำแพงของเราเอนไปหาเขาแล้วตอนนี้ครับ
คือทำให้โครงสร้างของเราตอนนี้แทนที่ว่ามันมีดินอัดอยู่มีความแข็งแรงก็กลายเป็นว่าโครงสร้างด้านล่างตรงนี้ไม่มีความแข็งแรง
ใช่ครับ ไม่มีความแข็งแรงครับ
ด้านหน้าเห็นบ้านพี่เขียนว่าขายบ้านด้วยตรงนี้เราตัดสินใจขายบ้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ขายบ้านเลยครับ
ค่ะ
คือใครอยากจะมาซื้อก็มาได้เลย ถ้าเขาอยากจะซื้อก็มาได้เลยครับ ครับ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะนี่ก็เป็นทางด้านตัวแทนกลุ่มเจ้าของบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนล่าสุดเองเนี่ยก็ได้มีการปิดป้ายประกาศขายบ้านแล้วด้วยนะคะขณะที่เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาทีมข่าวได้ไปเจอกับทางด้านเจ้าของที่ดินรายดังกล่าวได้มีการชี้แจงนะคะในเรื่องของการดำเนินการถมที่เนี่ยบอกว่ายึดตามระดับถนนทางหลวงค่ะเนื่องจากที่ดินเดิมที่เข้ามาซื้อไว้เป็นลักษณะที่ดินที่ต่ำนะคะแล้วก็เพื่อให้การระบายน้ำออกไปสู่ด้านหน้าได้ไม่ให้กระทบกับเจ้าของที่ด้านหลังจึงจะต้องมีการถมที่ดินให้เสมอกับเรื่องของยึดระดับถนนทางหลวงขณะที่ในส่วนของกำแพงที่ทำสูงขึ้นมา ด้านล่างจะเป็นด้านของกำแพงคันดินแล้วก็ปรับขึ้นมาเพื่อความเป็นส่วนตัวของเจ้าของบ้านขณะที่พร้อมนะคะว่าจากนี้ถ้าจะต้องมีการแก้ไขก็พร้อมที่จะดำเนินการแก้ไขค่ะ
ที่มันต่ำ เราก็เลยต้องปรับพื้นที่เนี่ยให้เท่ากับฝั่งที่เขาถมมาเพื่อให้มันเสมอใช่ถมสูงอยู่แล้วเราก็ถมมาเท่ากันแต่ความสูงเนี่ยมันก็ไม่เกินถนนเราต้องเอาระดับถนนเข้ามาส่วนด้านทางขวาเนี่ย ถ้าเราไม่ถมให้เสมอที่เราแปลงหนึ่งเนี่ยถมเป็นสองอย่างเนี่ยอีกด้านหนึ่งสูง สองมันก็จะเอียงมาหาทางหมู่บ้านแล้วผมว่าแล้วระบบน้ำผมจะทำยังไงน้ำก็ต้องเข้าหมู่บ้านหมดเลย อะไรเงี้ยแล้วจะให้ผมทำแบบไหน ผมก็แก้ปัญหาโดยที่ว่าพยายามที่จะ ถมเสร็จก็ทำท่อระบายน้ำออกหน้าถนนใช่ที่ส่วนฝั่งเนี้ยเขาขอให้ก่อกำแพงขึ้นไปอีก เพราะว่าเขาบอกว่ามันมันเตี้ยเกินมองเห็นเข้าไปยังเห็นหน้าต่างเขา เขาให้ยกอีกแต่ทางนี้ให้ต่ำอีกให้ผมทำไง นี่คือเหตุผลที่ว่าเราทำยังไงต่อเราก็อยากจะแก้ไขให้แต่ถ้าให้เราตัดออกเราตัด แต่ถ้าเราตัดแล้วอนาคตบอกว่าไม่ได้มองเห็นหมดมาร้องเรียนอีกแล้วให้ทำไง
ส่วนในเรื่องของแนวทางการดำเนินการความชัดเจนในช่วงบ่ายนี้นะคะ ทางด้านจังหวัดโดยทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะนำทีมลงมาตรวจสอบด้วยตนเอง ทั้งในส่วนของฝั่งของที่ดินที่มีการถมสูงขึ้น แล้วก็จะมีการร่วมพูดคุยหาทางออกกับทั้งสองฝ่ายด้วยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะน้องเอ๊ะคะอันนี้ก็คือได้ฟังความจากทั้งสองฝั่ง
ครับ
นะคะว่าทางฝั่งเจ้าของที่เขาก็ยืนยันว่าเขาถมเท่ากับแนวถนนหลักเลยแล้วก็ตอนที่ถูกร้องเรียนก็ได้พยายามเข้าไปดำเนินการแก้ไขปัญหาให้ในหลายๆด้านแล้วกำแพงที่ต้องทำมาสูงอย่างเงี้ยที่เราเห็นในภาพ
อืม ครับ อา
เขาบอกว่าเป็นนายช่างของเทศบาลลาดย่าแหละที่บอกให้เขาทำเพราะไม่อย่างนั้นฝั่งที่อยู่บนแนวดินเนี่ยค่ะ
อ๋อ ครับ
มองลงไปจะเห็นบ้านข้างๆหมดเลยเห็นทุกอย่างเลยว่าทำอะไรกลายเป็นว่าไม่มีความเป็นส่วนตัวก็เลยบอกว่าให้ทำกำแพงสูงขนาดนี้แต่พอไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อืม อืม ครับ เออ
มันก็ไปบังทางลมเขาหมดเลย
ปิดหมดเลยอะ
อ๋อ
อา นะครับ
นี่นะคะ